สวัสดีครับ ผมวุฒิเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็มีสุกประมาณ 200 กิโลได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะแกะขายหน้าร้าน แล้วก็จะแกะเอาไปส่งออนไลน์ด้วยนะครับ เมื่อวานผมไปส่งแล้ว แต่ว่าผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ คือต้องรีบ เพราะว่าอินเตอร์ตัดบินบ่ายโมงครับ โอ้โห เมื่อวานผมไปถึงบ่ายโมงพอดี อินเตอร์ตัดบินพอดีนะครับ ตัดบินบ่ายโมงครึ่ง คือผมไปถึงบ่ายโมงแล้วมันคีย์ไม่ทันครับ ออเดอร์หลุดไปประมาณ 3 ออเดอร์ แล้วผมก็เอาไปส่งที่นิ่มเอ็กเพรสนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะเนื้อส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ประมาณ 4-5 ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเอาไปส่งนิ่มเอ็กเพรสเลยนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปส่งอินเตอร์นะครับ เพราะว่าผมน่าจะไปไม่ทัน ตอนนี้ผมมาตั้งร้านก็ 9 โมงแล้วนะครับ ที่ผมมาสายผมต้องเคาะทุกลูกนะครับ เคาะทุเรียนที่บ้านทุกลูก แยกลูกสุกกับลูกดิบออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งร้าน เดี๋ยวผมจะแกะเอาไว้หน้าร้านสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แกะเอาไปส่งออนไลน์ ก็ตอนผมไปส่งออนไลน์ ผมก็จะทิ้งให้เก๋ขายของคนเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรีบกลับมาขายของช่วยกันครับ ตกไซส์ลูกนี้ 1 กิโล 7 ขีดนะครับ เปลือกบางดีครับลูกนี้ เอาแบบไหนดีครับ
เลยค่ะ
ก็นี่เป็นทรงตกไซส์นะครับ สีเนื้อไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ แต่เป็นทุเรียนแก่อยู่นะครับ เป็นลูกเล็กครับ 1.7 กิโล เปลือกบางมาก อันนี้ผมแกะชั่งเนื้อนะครับ หน้าร้านผมขายโลละ 500 บาทครับ ทำไมถึงขายถูกกว่าในออนไลน์ ดูสีเนื้อได้เลยครับ ก็ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะครับ อันนี้ทุเรียนแก่ แต่น่าจะเป็นประมาณ ผมตีให้เนื้อ2นะครับ หวานมันดีแต่ไม่ถึงกับสุดยอดนะครับ ส่วนที่ผมส่งออนไลน์คือไม่มีทิฏฐิครับ ภูสวยด้วย ผมเอาทรงสวยมาขายนะครับ ออนไลน์ ลูกค้าออนไลน์ต้องดีที่สุดนะครับ ส่วนหน้าร้านก็คือมาเลือกเองครับ เห็นกับตา ผมไม่ได้บังคับขายนะครับ ก็บอกหมดเปลือกเลยครับ อันนี้เปลือกบางเนื้อ2นะครับ เปลือกบางเนื้อ2ผมตีให้เนื้อ2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาแกะเป็นตกไซส์ลูกใหญ่กันบ้างนะครับ ลูกนี้ประมาณ2โลกว่า ลูกนี้เนื้อสวยมาก ลูกนี้เนื้อสวยนะครับ สวยไม่มีที่ติเลย ลูกนี้ได้เนื้อ1นะครับ ส่วนอันนี้เป็นลูกที่แล้วนะครับ เนื้อ2แต่ว่าก็เป็นเนื้อ1ของเบอร์เล็กแหละครับ แต่ผมตีให้เป็นเนื้อ2นะครับ อันนี้เป็นลูกใหญ่ อันนี้ผมแกะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมเจาะดู แต่ว่ามันยังแข็งอยู่ วันนี้ก็เลยปล่อยให้เขาเป็นสุกนิ่มไปเลยครับ เมื่อวานมันเป็นแบบ ข้างบนแข็งข้างล่างนิ่มประมาณนี้ครับ ผมก็เลยปล่อยไว้อีกวันหนึ่ง วันนี้ก็สุกนิ่มทั่วทั้งภูนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมแกะแบบไม่ได้ดูนะครับ เฉือนไป ภูเล็กเขาเนี่ยครับ นึกว่าไม่มีเนื้อ มีเฉย กรีดครึ่งเลยครับผ่าครึ่งเลยดูสีเนื้อได้โอ้โหสุดยอดมาก หวานมันดีครับลูกนี้ไม่มีที่ติ เดี๋ยวมาแกะลูกใหญ่กันอีกลูกนะครับ ลูกนี้สุกนุ่มกำลังกินครับ กะว่าจะแกะส่งออนไลน์นะครับ พูมันใหญ่พูมันโตดีนะครับพูใหญ่มาก แต่ว่ามันสุกแล้วแกะไม่ได้ สุกแล้วขายหน้าร้านเอาครับ ตอนแรกเลือกไว้ว่าจะส่งออนไลน์นะครับ พูอย่างโตแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้ได้แค่3พูนะครับ ดีแล้วนะครับที่ผมขายหน้าร้านลูกนี้ สีไม่ทั่ว ไปออนไลน์ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ สีไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็ถ้าจะดันไปได้ก็น่าจะได้อยู่ครับแต่ผมไม่อยากมีปัญหา แล้วก็กำลังจะเป็นท็อปแล้วด้วยครับเปลือกเริ่มแล้วครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่ถึงเนื้อ นี่แหละครับทุเรียน ปัญหาเยอะจริงๆบางลูกก็สุกไม่ทั่วบางลูกก็เป็นท็อปนะครับ ก็ดีหน่อยที่เราได้ทุเรียนแก่มาขาย เนี่ยครับลูกนี้ได้3พู ไม่มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะครับ3พูเต็มๆลูกนี้ก็ทรงตกไซส์นะครับ แต่พูจะอ้วนหน่อย พูอ้วนๆเลย แต่ดูท่าแล้วเปลือกน่าจะไม่บางนะครับ แต่ก็ไม่หนามาก ตัวนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ ลูกนี้สีไม่เก่งมากครับ สีไม่เก่งเลย แต่ว่าทุเรียนแก่นะครับ นะครับ สีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลูกนี้ก็ให้คะแนนเขาเป็นกลางๆแล้วกันนะครับ สีไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเนื้อดีนะครับ รสชาติดี แต่สีไม่มา พูนี้นะครับ สีต่ำกว่าเพื่อนเลย พูใหญ่สุด นะครับ สีจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่เป็นทุเรียนแก่รสชาติดีนะครับ ผมว่าพูเล็กน่าจะเก่งกว่านะ นะครับ สีจะเก่งกว่านิดนึง แปลกเนาะ พูใหญ่สีไม่ค่อยเก่ง พูเล็กสีเก่งกว่า แต่โดยรวมแล้วก็ ให้คะแนนประมาณ 80 เต็ม100นะครับ ลูกนี้เป็นทรง AB นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อส่งออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับ พูอ้วนๆ เนื้อสวยๆ อันนี้แกะส่งออนไลน์นะครับ เดี๋ยวไปดูสีเนื้อกันชัดๆนะครับ เนื้อนี้เนื้อกลางๆครับ แบบกำลังกินเลย เลยกรอบนอกนุ่มในมานิดนึงนะครับ จะเอากรอบมากก็กลัวคนกินจะไม่ชอบนะครับ ก็เลยเอาแบบกลางๆกลางๆเดินสายกลางไว้ดีกว่าเนาะ สุกแต่ไม่เละครับ แบบเนื้อกำลังเหนียวครับหนึบๆเลย พูอ้วนมาก อันนี้คือของที่ผมจะเอาส่งออนไลน์นะครับ แกะเนื้อกล่องละ1กิโล โลละ600บาท ก็2ภู3ภูน่าจะได้1กิโลนะครับ โลละ600บาทนะครับ ค่าส่ง130บาทครับ ที่เหลือผมออกให้ เพราะว่าค่าส่งมันเกินอยู่แล้ว มันเกินนะครับ มันประมาณ200หน่อยๆเลยนะครับ สวยมาก วันนี้ก็แกะแพ็คเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปส่งของแล้วนะครับ วันนี้บ่าย 3จะครึ่งแล้วนะครับ ผมต้องรีบแล้วครับ กล่องโฟมยังไม่มาเลยนะครับ ตอนแรกผมกะจะเตรียมเจลเย็นมาใส่ในกล่องโฟมด้วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่ได้กลับไปเอา เพราะว่าวันนี้แบบยุ่งมากเลยนะครับ วันนี้ขายดีผมเลยไม่ได้ถ่ายตอนแกะเลยนะครับ ก็สวยอยู่ครับ คัดสวยๆให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะครับ
ก็ในคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมแพ็คนะครับ ตอนแรกกะจะถ่ายขั้นตอนตอนที่ผมแพ็คส่งออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีคนขอมา แต่ว่าไม่ได้ทำให้นะครับ เมื่อวานยุ่งจริงๆ คือตัดคลิปผมก็ยังตัดไม่เสร็จนะครับ มาตัดของอีกวันหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าคลิปนี้ผมมีอะไรผิดพลาด ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ คือวันนี้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมยุ่งจริงๆครับ เมื่อวานขายของดีมาก แล้วก็จะมีเอาไปส่งออนไลน์ด้วย โอ้โห แยกประสาทกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ เพราะว่าหน้าร้านก็จะเอาของออนไลน์ก็จะแพ็คนะครับ ก็ดีนะครับที่เมื่อวานของออนไลน์น้อยนะครับ มีประมาณ 5 ออเดอร์ครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ